เขาให้ผู้บริโภคเกิดความรู้สึกคุ้มค่าว่าเอ้ยหนึ่งแก้วถ่ายรูปได้รสชาติดี เขาสามารถทำตรงนี้ได้ดีเลยสามารถยังขายของที่ราคาสูงได้นะครับผมใช้คำว่าราคาสูงนะ ไม่ได้บอกว่าแพง เพราะแพงคือเรารู้สึกมันไม่คุ้มใช่ป่ะแต่ราคาสูงแต่เขาทำองค์ประกอบโดยรวมทั้ง branding ประสบการณ์ สิ่งที่ให้ในแก้วให้ผู้บริโภครู้สึกคุ้มได้ ก็เติบโต เศรษฐกิจที่แย่ทำให้คนพฤติกรรมการซื้อที่เปลี่ยนไปนะครับผมแล้ววันนี้ผมมีข้อมูลจากบริษัทวิจัยตลาดที่เป็น partner ของเรานะครับชื่อมิลียูครับผมเขาไปสำรวจคนไทยมาทั้งหมด 1,003 คนถึงพฤติกรรมการซื้อว่าในช่วงปี 2004 ลากมาถึง 2005 นะครับมีอะไรบ้างที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็คุณเอาไปวิเคราะห์กันนะครับว่าจะปรับวิธีการในการขายสินค้าอะไรต่างๆได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามีบทวิเคราะห์พ่วงมาด้วยนะครับผมและนี่คือช่องดัดจริตครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมสำหรับเทรนด์ที่น่าสนใจที่ได้รับการสำรวจมาจากทางมิลิยูนะครับมีดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1นะครับคือวิธีการใช้เงินของคนเนี่ยจัดลำดับความสำคัญเปลี่ยนไป จากเดิมที่คนเนี่ยนะครับผมมาจะให้ความสำคัญในเรื่องของนู่นนี่นั่นเนาะแต่ตอนนี้สิ่งที่คนจะเลือกใช้เงินลดลง คือการใช้กับแฟชั่นและ beauty นะครับลดลง 36%ใช้เงินกับการท่องเที่ยวลดลง 29%ของจำนวนของคนที่เราสำรวจนะครับเรื่องของอะไรก็ตามที่ช่วยเรื่องการฮีลใจหรือ mental health experience ในแบบที่ต้องไปรักษาสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยลดลง 28%แล้วก็เทคโนโลยีลดลง 25%นะครับผมซึ่งการใช้เงินที่ลดลงตรงนี้ก็คือเหมือนกำลังจะบอกเราว่าเขาไม่มั่นใจในสภาพความมั่นคงในการใช้จ่ายปัจจัย 4 ทั้งหลายเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะลดในการใช้จ่ายกับอะไรที่รู้สึกว่าพักไว้ก่อนก็ได้อย่างพวกความสวยความงามการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมแต่พอเรามองกลับกันเนาะในอีกฟากหนึ่งก็คือแล้วเขาเอาเงินเนี้ยโยกย้ายไปใช้ในการทำอะไร ก็จะได้ค้นพบว่าคนถึง 73%เลือกที่จะใช้จ่ายกับอาหารครับซึ่งตรงนี้สำคัญเนาะหลายๆคนจะไม่ทราบว่าทุกๆ ครั้งที่เศรษฐกิจแย่เนี่ยครับธุรกิจอาหารยังเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างปลอดภัยและสามารถเดินไปได้อยู่ ถึงแม้ว่า sentiment ในตลาดเนาะคลิปต่างๆ จะออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเชฟต้นออกมาพูดว่าเศรษฐกิจไม่ดีคุณต่อมาพูดว่าไม่ดีตรงนั้นตรงนี้ แต่ผลวิจัยจากศูนย์วิจัยต่างๆ ยังออกมาว่าธุรกิจร้านอาหารในภาพรวมยังเติบโตอยู่ แต่ที่เราเห็นว่าร้านอาหารเจ๊งมากขึ้นเนี่ยก็เพราะต้นทุนมันบีบมากขึ้น ต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนคนงานสูงขึ้นทำให้ผู้เล่นที่อาจจะไม่แข็งแกร่งเนี่ยหายไป แต่ใครก็ตามที่แบรนด์แข็งแกร่งและทำได้ดีเนี่ยจะไปได้ดีเลยนะครับผมสำหรับธุรกิจอาหารเนี่ยถ้าอยากจะรอดและเป็นคนที่เป็นผู้ชนะในเกมนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้นะครับกุญแจสำคัญของตรงนี้คือการให้ความคุ้มค่าครับความคุ้มค่าไม่ใช่ถูกนะครับแต่ให้คนรู้สึกว่าจ่าย100ได้150จ่ายพันได้1,500คือกุญแจสำคัญในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี เพราะคนยังต้องกิน แต่เขาจะเลือกสิ่งที่รู้สึกว่าคุ้มค่าเม็ดเงินที่เขาจ่ายทุกๆบาทมากยิ่งขึ้นครับย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไม คนถึงเลือกที่จะ spend กับการกินมากขึ้นก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราเศรษฐกิจดีๆ มีเงินเหลือเยอะๆเนี่ยเราจะไปใช้จ่ายกับการปรนเปรอตัวเองด้วยเงินก้อนใหญ่กันได้ง่ายกว่านี้ อย่างเช่น เราเหลือเงินไปซื้อรถ เหลือเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม หรือซื้อของอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะเป็นหมื่นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะติดหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยกันมากยิ่งขึ้นนะครับหรือมีสภาพความไม่มั่นคงในจิตใจของเราเยอะขึ้น การฮิวใจที่ง่ายที่สุดตอนนี้คือการกิน เพราะเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวัน อย่างเช่นเราเครียดๆงานมา เราจะวิ่งไปหาอะไรล่ะที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แทนที่จะเป็นการซื้อของกด F ของราคาเป็นหมื่นใช่ป่ะอาจจะไม่ไหว ถ้างั้นเราไปกินมื้อหนึ่ง1,100มื้อหนึ่ง1,500อย่างเงี้ยเป็นการฮิวที่รวดเร็วครับ นั่นเลยทำให้ทุกๆ ครั้งที่มีวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยสินค้าที่เป็น affordable luxury ที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกได้ฮิวใจคุ้มค่าณวันนี้เพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ที่จะสังเกตว่าถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีเนี่ยแต่แบรนด์ที่กำลังพุ่งมาตอนนี้ยอดขายดีมากหลายๆคนอยากเลียนแบบอยากเป็นเขามากมีอะไรล่ะ เจียนชาไงแก้วละ160ราคาถือว่าสูงนะครับแต่เขาให้ผู้บริโภคเกิดความรู้สึกคุ้มค่าว่าเอ้ยหนึ่งแก้วถ่ายรูปได้รสชาติดี หวานฮิวใจ แต่ไม่หวานเกินไปจะรู้สึกผิดเกิน เขาสามารถทำตรงนี้ได้ดีอ่ะเลยสามารถยังขายของที่ราคาสูงได้นะครับผมใช้คำว่าราคาสูงนะ ไม่ได้บอกว่าแพงเพราะแพงคือเรารู้สึกมันไม่คุ้มใช่ป่ะแต่ราคาสูงแต่เขาทำองค์ประกอบโดยรวมทั้ง branding ประสบการณ์ สิ่งที่ให้ในแก้วให้ผู้บริโภครู้สึกคุ้มได้ ก็เติบโต อีกคนนึงอะมอลลี่ทีชาพรีเมียมจากจีน สมัยก่อนเรากินชานมเรากิน 4-50 บาททำไมทุกวันนี้มอลลี่ทีแก้ว130 คนต่อคิว เพราะเรารู้สึกว่า เอ้ยเอาหน่อยนะฮิวใจอะเนาะรู้สึกแย่จากงานเงินเดือนก็ไม่ขึ้น แต่ขอสักหน่อยหนึ่งแก้ว 130 ให้มันรู้สึกแบบได้กลิ่นชาแท้ๆ นั่นแหละคือ affordable luxury ที่คนกำลังถามหาครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำธุรกิจ food ตอนนี้มันจะเป็นเกมวัดกันระหว่างว่า คุณสามารถที่จะนำเสนอของพรีเมียมราคาสูง ได้ในต้นทุนที่โอเคหรือไม่ ซึ่งจะทำให้โอเคได้คุณก็ต้องมี economy of scale สามารถขยายกำลังการซื้อสั่ง supply หรือกำลังการผลิตจนต้นทุนคุณต่ำกว่าคนอื่นแบบเชื่ออย่างเงี้ยได้ง่ายก็จะทำให้เราสามารถเข้าไปนั่งในใจผู้บริโภคได้ในวันที่เศรษฐกิจยังย่ำแย่อยู่ในธุรกิจ food เนาะเพราะฉะนั้นราคาสูงไม่เป็นไรแต่ขอให้เอาของดีมาให้ผู้บริโภคซื้อได้ในราคาที่รู้สึกคุ้ม อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำแบรนด์ให้รู้สึกว่ามีภาพลักษณ์และ experience ที่รู้สึกว่ามันดูแพงอะหลายๆคนอาจจะเห็นเนาะมีชานมแบรนด์หนึ่งทำเลียนแบบ Hermes ซึ่งสำหรับผมนะผมว่ามันอาจจะดูเป็น way ที่ดูอะเลียนแบบมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างที่หลายๆแบรนด์ทำมาช่วงหลังๆนี่ครับไม่ว่าจะเป็นเจียนชาที่พูดถึงเมื่อกี้เนาะมอลลี่ทีเนาะหรืออีกแบรนด์นึงที่ขอพูดถึงก็เอเวอรี่นะแบรนด์ใหม่จากการันว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะโอ้ทำออกมาได้ดีเลยครับเขาก็สามารถเติบโตได้ใช้ต้นทุนการตลาดที่ต่ำและผู้บริโภคก็ยอมซื้อสินค้าที่มีmargin สูงของคุณได้ โดยที่ขยายสาขาได้เร็วด้วย คุณก็จะสามารถสู้ไปได้ในสมรภูมิที่เศรษฐกิจไม่ดี แต่คนยังต้องการของ affordable luxury กินทุกวัน คราวนี้มาต่ออีกอันหนึ่งครับก็คือ travel เมื่อกี้จะสวนนิดนึงนะว่าเฮ้ยคนเลือกจะใช้เงินกับการท่องเที่ยวลดลง 29%นั่นคือคนกลุ่มหนึ่งครับแต่กลุ่มหนึ่งเลือกใช้กับ travel เพิ่มขึ้น 54% เข้าล็อกเดียวกันคือต้องการหลีกหนีจากความเครียดความเมื่อยล้าต่างๆ อย่างรวดเร็วใช้เงินไม่เยอะมาก ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้การเที่ยวก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับ เราสามารถไปญี่ปุ่นได้ด้วยตั๋วหมื่นนิดๆหรือหลักพันก็พอไปได้ ไปจีนเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้าง welcome เนาะราคาไม่แพง โรงแรมไม่ได้ราคาสูงอ่ะก็ทำให้คนรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปได้ครับ และยิ่งตอนนี้มีนโยบายรัฐบาลมาส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็ยิ่งทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นทางเลือกในการหลีกหนีจากเรื่องแย่ๆที่เจอกันอยู่ตอนนี้นะครับผม 54%ของคนเลือกที่จะทำแบบนั้น key หลักไม่ใช่ถูก เพราะว่าโฮสเทลราคา 3-400 บาท ก็จะไม่ใช่ทางเลือกในการที่คนจะไปฮิวใจ แต่ทำยังไงให้คุณรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ในการ get away ที่เขาไม่เคยเจอ ได้รับความคุ้มค่า ได้กินของที่เขารู้สึกว่าหุยปกติไม่ได้ในราคานี้นะ ในท้องที่ของเรา ซึ่งต้นทุนเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว อย่างเช่นเราอยู่ริมทะเล อาหารทะเลราคาไม่แพง แต่เรามาเพิ่มมูลค่าทำไงให้ประสบการณ์มันดี ให้แบรนด์มันดูปัง ให้มันเป็นคอนเทนต์ IG TikTok ที่คนรู้สึกปลื้มไปเราได้คอนเทนต์ ก็ทำให้กลุ่มคนที่มองหาการท่องเที่ยวเป็นการ get away จากความเครียดวุ่นวายต่างๆ ยอมจะใช้เงินกับเราได้ครับ ย้ำอีกที key สำคัญคือความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ให้รู้สึกว่า 1 บาทของเขาไปได้ไกลกว่าคู่แข่ง คุณก็จะชนะ ประกอบกับเรื่องของ economy of scale คุณก็ทำต้นทุนได้ดีกว่า คุณก็จะชนะคู่แข่งได้ในสมรภูมินี้ครับพวกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราถึงเห็นว่าตอนนี้คนที่ทำได้ดี คนที่เติบโตได้ไวในยุคนี้ คือคนที่ทำเรื่องนี้ได้ดีจริง ๆ รวบทุกอย่างออกมา มีเงินทุนด้วยนะ แล้วขยายได้ไวคือง่ายๆถ้าทำแบบอิบอ้อยไม่ต้องทำไปที go big ไปเลยครับ ถึงจะชนะ เพราะว่าไม่งั้นยอดขายคุณก็จะใหญ่ไม่พอในการซื้อ supply ในราคาที่สูงครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมของร้านกาแฟอูโนที่เขาสามารถทำเม็ดเกอิชาจากราคาแก้วเป็นหลายร้อยมาอยู่ที่ 85 ได้ ใครไปกินอูโนมาแล้วบ้าง พิมพ์มาข้างล่างหน่อยนะฮะ ได้รับประสบการณ์ดีไม่ดียังไงเอามาแชร์กันข้างล่างเนาะให้เป็นไกด์ของผู้บริโภคช่วยๆกัน พอเขาสามารถนำเสนอเรื่องนี้ได้คนว้าวรู้สึกว่ามันคุ้มซึ่ง 85 ถามว่าแพงไหมล่ะ ถ้านับว่าเป็นกาแฟแก้วหนึ่งก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะ แต่พอมันบอกว่าเป็นเกอิชาเขารู้สึกมันไม่ได้จากที่อื่นนะคนก็จะยอมจ่ายนี่คือกุญแจสำคัญตัวอย่างที่ผมอยากให้เห็นภาพของการชนะในเกมนี้ต้องทำ affordable luxury ให้ได้ครับ อีก3 category ที่คนยอมจ่ายเพิ่มเนาะ 44%ยอมจ่ายเพิ่มกับเรื่องเทคโนโลยี และเทคโนโลยีที่เขายอมจ่ายเพิ่มคือพวกกลุ่ม smart home แล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ AI เฮ้ย น่าสนใจ ซึ่งคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าเครื่องมือในการ track สุขภาพซะอีกนะครับ สุขภาพเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 39%ในขณะที่กลุ่มของ AI Assistant อยู่ที่ 46% Smart Home อยู่ที่ 47%แล้วก็มีอะไรกันที่เขายอมจ่ายเพิ่มก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวและเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพทั้งหมดทั้งมวลที่อยากให้เห็นในเรื่องของวิธีการปรับความสำคัญในการใช้จ่ายของคนไทยในปี 2025 คราวนี้จุดทางจิตใจหรือ motivation ที่ทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องปรับเปลี่ยนการใช้จ่ายเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างครับผม 1 ก็คือความจำเป็นครับ 66%เป็นเรื่องของความจำเป็นในการใช้ชีวิตเนาะถึงทำให้เขาต้องลดการใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เป็นก้อนใหญ่ๆ แต่เลือกมาฮิวใจกับอะไรที่เป็นก้อนเล็กๆลงเนาะเพราะฉะนั้นตัวเลขมันเลยออกมาว่า 52% ของคนไทยเนี่ยเลยเลือกที่จะปรับเปลี่ยนการ spend แบบที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของเขายังคงดีอยู่ได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเนาะคือคนอีกราวๆประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยคือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมปรับการใช้จ่ายในลักษณะแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่แค่ปรนเปรอตัวเองในวันนี้ แต่ว่าต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าอะไรที่ให้ความหวังเกี่ยวกับว่ากินแล้วจะทำให้ตัวดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น มีความรู้มากขึ้น มีความสามารถในการต่อสู้กับตลาดงานที่โหดมากขึ้นได้ หรือสู้กับ AI ได้ ผมว่าก็ยังเป็นสินค้าที่คนยอมจะจ่าย น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะว่างั้นเราปรับกลยุทธ์การตลาดของเรายังไง ให้มันสะกิดใจหรือสะกิด motivation ของผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นทวนอีกทีก็คือ 66%ปรับการใช้จ่ายจากความจำเป็น 52%ปรับการใช้จ่ายเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตในขณะที่เงินยัง limit อยู่ และประมาณ 42-44%ปรับเพราะต้องการให้คุณภาพชีวิตและสุขภาพของตัวเองดีขึ้นครับ มาที่โซนสุดท้ายแล้วก็คือ แล้วสื่อที่เขาใช้ในการเลือกที่จะบริโภคล่ะ จะหาซื้อของต่างๆ เขาไปดูกันที่ไหนนะครับผมไล่มาชัดเจนมาก 84%ดูจากโซเชียลมีเดียชัดเจนเนาะว่า Facebook TikTok เป็นตัวมีอิทธิพลสำคัญในการเลือกซื้อของคนนะทุกวันนี้แล้วนะครับผมรองลงมาคือ online search อยู่ที่ 69%แล้วก็เว็บไซต์ของแบรนด์กับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีผลรองลงมาอยู่ที่ 27 กับ 26%ผมวงเล็บของอินฟลูเอนเซอร์นิดนึงว่าถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะน้อยครับ แต่ว่าถ้าแตกออกมาราย category ก็จะค้นพบว่าบาง category อินฟลูเอนเซอร์เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อของสินค้าบางกลุ่มนั่นเอง เพราะนั้นก็ยังมองข้ามไม่ได้นะครับคราวนี้สื่อที่เขาเลือกใช้ในการดูว่าจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ยให้ทายว่าแพลตฟอร์มที่อันดับหนึ่งณตอนนี้คือเจ้าไหน YouTube หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่นะสิอันดับที่ 1 75%ครับ คือเขาดูสินค้าใหม่จาก TikTok รองลงมา Facebook 55% YouTube 43%แล้วก็ Instagram 30%คือโซเชียลมีเดียที่เขาใช้ในการเลือกซื้อสินค้าเขาว่าจะเอาอะไรเข้ามาอยู่ในกระเป๋าจ่ายเงินหรือกด FD จะเห็นว่า short video อย่าง TikTok นี่มีผลมากเนาะในการที่ทำให้แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งปังขึ้นมาได้ อย่างจะสังเกตได้จากระยะหลังๆเนี่ยครับผมแบรนด์ที่ดังเป็นแบรนด์ที่สามารถทำงานเรื่อง TikTok ได้ดีเลยทีเดียวหรือว่า short video ได้ดีทีเดียว เพราะฉะนั้นการลงทุนใน short video ที่ดีเนี่ยคือเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการไขกุญแจสู่การเติบโตในปี 2025 ของแบรนด์เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่อยากจะทำแบบนี้จุดสำคัญที่จะต้องทำให้ได้ก่อนก็คือ แล้วเราจะ present อะไรในคลิปวิดีโอ TikTok ล่ะ เพราะว่าถ้า TikTok ทำแบบสเปซสปะมันจะทำให้คนจำไม่ได้ แต่เราต้องทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเห็นคลิปไหนในคนคนนี้เป็นบุคลิกเดียวกัน เพราะมันจะลิงก์กับอีก study หนึ่งที่เราเคยเล่าไปในช่องเนาะว่าการที่จะทำให้คนจดจำได้ผ่านวิดีโอเนี่ยจะต้องทำให้คนเห็นอย่างต่ำประมาณ 500 นาที ซึ่ง short video ถ้าเราเฉลี่ยอยู่ที่คลิปละ 1 นาทีคุณจะต้องทำให้คนเห็นอย่างน้อย 500 ครั้ง ถึงจะจำแบรนด์ได้ เพราะนั้นการที่เราจะสร้างแบรนด์ในออนไลน์ได้อะด้วย short video ที่มันดูกันทีๆสั้นๆอย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงให้คนเห็นแล้วจำได้จริง ๆ จุดยืน visual branding ลักษณะคำพูดคำจามันต้องคงที่ครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทำไมการทำแบรนด์ทุกวันนี้ถึงกลับมาอยู่ในเรดาร์ของคนไง เพราะว่า performance marketing มันลดประสิทธิภาพลงจากการที่ความสามารถในการ track data ต่างๆ มาลดลงแล้วใช่ไหม แล้วคนก็ดูshort video ในการเลือกซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น consistency ในการทำคอนเทนต์เนี่ยถึงเป็นเรื่องสำคัญในการทำให้คนเนี่ยจำเราได้ครับ นั่นจะเป็นที่มาที่ทำให้เราต้องมากลับมาดูเรื่องการหาจุดแข็งจุดขายกันในวันที่เศรษฐกิจแย่แบบนี้ไง หลายๆคนจะลิงก์เรื่องนี้ไม่ออก ผมเลยขออนุญาตขยี้เรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็พอหลังจากที่เขาดูโซเชียลมีเดียนะดูเสร็จปุ๊บ เราไปเลือกซื้อไหมปรากฏว่า 58%ของคนที่ดูโซเชียลมีเดียก็เลือกซื้อสินค้าจากที่เห็นในโซเชียลนั่นแหละ อันนี้คือตัวเลขจากที่ทาง Milieu เขาบอกเรามาเลยนะครับผม แล้วสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อสินค้านะ ปัจจัยที่ทำให้เขาเลือกซื้อหรือไม่ซื้ออันดับที่ 1 คือ คุณภาพสินค้าน่ะดูแล้วมีคุณภาพสูงหรือเปล่า 67%มอง criteria นี้เป็นเบอร์หนึ่งครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยคนไทยไม่ได้อยากซื้อของถูกเหมือนเดิมแล้วหรอ ถูกก็ได้ แต่ถูกแล้วต้องรู้สึกว่าเอาไปแล้วไม่เจ๊งได้ใช้งานด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีshort video แล้วเราสามารถสื่อให้เห็นถึงคุณภาพว่าเราของเราเหนือกว่าคู่แข่งอย่างไร วัสดุดีกว่าอย่างไรเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการที่ทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นและกล้าที่จะซื้อสินค้าด้วย ถูกอย่างเดียวไม่พอ ย้ำอีกทีในเศรษฐกิจที่ไม่ดีแบบนี้ คนจะไม่ได้ใช้เงินแบบพร่ำเพรื่อหรือทดลองได้ง่ายเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่เขาจะเลือกใช้เงินกับอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่าเงินทุกๆบาทที่เขาจ่ายไป เพราะฉะนั้นถูกอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องสื่อให้เห็นถึงคุณภาพได้ด้วยว่าซื้อไปแล้วมันจะคุ้มกับเขาจริงๆนะรองลงมา 52%ก็จะเลือกว่าเฮ้ยงั้นฉันจ่ายได้ไหมคือ affordability ก็คืออยากได้สินค้าคุณภาพสูงนะ แต่ต้องอยู่ใน range ราคาที่จับต้องได้ครับ หลายๆ สินค้าที่ประสบความสำเร็จในตอนนี้เลยเน้นในเรื่องนี้เอา 2 อย่างนี้combine กันเป็นหลักเลยไง เพราะฉะนั้นนำเสนอสินค้าที่ถูกอย่างเดียวจะไม่ชนะครับ แต่ต้องสร้างแบรนด์ที่ทำให้คนรู้สึกว่าแบรนด์นี้คุณภาพดี แบรนด์นี้ราคาจับต้องง่าย และแบรนด์นี้ค่อนข้างทนรีวิวดี เห็นไหมว่ามันต้องมีอย่างเงี้ยรวมอยู่ด้วยกันแล้วเอาไปบิวแบรนด์เสร็จปุ๊บก็ทำมาเป็น product ที่รูปร่างหน้าตาดูแล้วไม่look cheap ดูคุ้มค่า ตัวอย่างแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จตอนนี้มาก ๆ อย่างเช่น Smart Home แล้วก็ Simplus ที่ทำเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมาหน้าตาแบบดูคล้ายกับแบรนด์ราคาระดับหลักหลายพันหลายหมื่น แต่ว่าอยู่ในราคาที่คุ้มค่า และเอาเรื่องของรีวิวผู้ใช้การรับประกันคุณภาพต่างๆมา support ที่ทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นในเรื่องของความทนทาน ก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้ในยุคเศรษฐกิจยากๆแบบนี้ครับสรุปรวบให้อีกทีว่าธีมรวมๆนะคือผู้บริโภคเนี่ยยังอยากใช้ชีวิตในคุณภาพแบบที่ดีอยู่ แต่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่างฉลาดมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นการขายของที่ถูกอย่างเดียวไม่ใช่ทางรอด เพราะตัวคุณเองก็จะเจ๊งจากการที่ไม่มีกำไรด้วย แต่ทำยังไงที่ทำให้เราเนี่ยเอา consumer insight ตรงนี้นะครับผมที่รวบในเรื่องของผู้บริโภคมองหา product quality affordability durability แล้วก็รีวิวที่ดีเพื่อให้เขาเชื่อมั่นได้ว่าเงินที่เขาจ่ายไปอ่ะถึงแม้จะไม่น้อย แต่มันคุ้มค่ากับทุกๆบาทที่จ่ายไป และ category สินค้าที่เขายอมจ่ายมันจะเป็นอะไรที่เน้นให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือฮิวใจนะวันนี้ได้เลย เช่นอาหารการท่องเที่ยวเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่คนให้ความสำคัญนะตอนนี้ และรวมไปถึงเรื่องของอะไรที่ทำให้เขาได้ใช้ชีวิตเวลากับ Family แล้วก็ Friends ได้ใช้เวลาแบบ work life balance ได้ดียิ่งขึ้นด้วย นั่นก็จะเป็นวิธีการใช้เงินของคนยุคนี้ปี 2025 ในยุคที่เศรษฐกิจยากแบบลากเลือดอย่างนี้ครับผมถ้าคุณเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากให้กำลังใจทีมงานในการแชร์นะครับหรือว่ากด subscribe กันนิดนึงนะครับผมหรือว่าสนับสนุนสินค้าที่อยู่ในคลิปต่างๆที่เราแท็กไปนะครับผมหรือว่าถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการด้าน Market Research ต่างๆก็สามารถไปพูดคุยกับทาง Billy U กันได้นะครับผมและหวังว่าเนื้อหาที่เราห่อมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้และกลยุทธ์ที่เราแนะนำจากช่องดัดจริตจะเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณนะครับ